สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง ได้รับมอบหมายจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้ดำเนินโครงการพัฒนาทักษะอาชีพ แรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ โดยมีเป้าหมายพัฒนาทักษะให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในจังหวัดอ่างทองได้ทราบโดยทั่วกัน และมีกลุ่มอาชีพจักสานไม้ไผ่บางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง ได้แจ้งความประสงค์ต้องการพัฒนาทักษะเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ เพื่อให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น มอบหมายฝ่ายพัฒนาฝีมือแรงงานลงพื้นที่สำรวจความต้องการและผลิตภัณฑ์อีกครั้งหนึ่งเพื่อจัดหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการ แล้วก็ให้เป็นแนวทางในการที่จะพัฒนา ให้สินค้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นสามารถนำออกสู่ตลาดเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่อไป
ค่ะฝ่ายพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ได้ลงสำรวจพื้นที่ความต้องการของกลุ่ม และเราก็พบว่ากลุ่มผู้ประกอบอาชีพจักสานไม้ไผ่อะค่ะเขายังขาดทักษะในเรื่องของงานเย็บผ้า ซึ่งสามารถไปช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของกลุ่มได้ ทางฝ่ายพัฒนาฝีมือแรงงานก็เลยได้จัดการฝึกอบรมในหลักสูตรการออกแบบผลิตภัณฑ์จากผ้า ให้กับผู้ประกอบอาชีพจักสานไม้ไผ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ณ ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนบางเจ้าฉ่าค่ะ
คือกลุ่มของเราเป็นกลุ่มจักสานไม้ไผ่ รูปแบบหลากหลายของผลิตภัณฑ์ให้เลือกอัตลักษณ์ของกลุ่มเราได้ข่าวจากสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทองนะคะ ว่ามีโครงการดีๆเข้ามาเป็นโครงการทักษะพัฒนาฝีมือให้เฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งคนในชุมชนเราเนี้ย เป็นผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นจำนวนมาก แล้วก็ต้องการนำไปประกอบอาชีพค่ะเลยติดต่อกับผู้อำนวยการเลยค่ะ ได้รับความอนุเคราะห์เข้าไปอบรมให้ความรู้กับกลุ่มของเรานะคะ
อันนี้ชื่อกลุ่มอะไรนะ กลุ่มจักสานบางเจ้าฉ่า
ค่ะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่โชคดีที่ได้ร่วมโครงการดีๆ นี้ เพราะว่านอกจากจะส่งเสริมทักษะให้ดิฉันแล้วนะคะ ฉันยังได้รับเครื่องเย็บจักรไปประกอบอาชีพอีก เชื่อว่าจะทำให้ดิฉันเนี่ยมีรายได้เพิ่มได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ ดีใจมากค่ะ การที่ฉันได้เครื่องเย็บจักรนี้ไป จะช่วยครอบครัวของฉันให้มีรายรับเพิ่มขึ้น และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมเสื้อผ้าได้อีกด้วยค่ะ
เราก็จะนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาต่อยอดของงานจักสานที่โด่งดังในจังหวัดอ่างทองนะคะ เป็นกลุ่มจักสานบ้านบางเจ้าฉ่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
รวยรวย